เอ้ยเจ็บทำไมต้องตีเรา พี่เบนมาแล้วสาวๆสวัสดีก่อน
ไหนสวัสดีครับ
เอ้ย ทำไม
กล่องไหนคุณจะทำ
เดี๋ยวสินี่พี่น้องหล่องกันสวัสดีจ้า
สวัสดีไหม
สวัสดีครับ
สวัสดี
นี่น้องไอรีนบอกสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อ่ะค่อยๆแกะสองจอเอากล่องไหนก่อนซ้ายหรือขวาอันขวากล่องมันสวยงามแล้วอย่าไปทำเละนะ เอาไหนพี่บิงเอาอันไหนก่อน เอาอันซ้ายก่อนเอาซ้ายก่อนเอาซ้ายก่อนอ่ะโอนี่เอาซ้ายก่อนค่อยๆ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 ไปกล่องมันพังอยู่ค่อยๆ
อะไรเนี่ย นี่ไง
ค่อยๆเดี๋ยวใจเย็นๆค่อยๆเดินกำลังจะลุ้นเฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นไปข้างหน้าหน่อยอ่ะ เอาเลยพี่เบน
กินไปเลยเหรอ
ค่อยๆค่อยๆ3 2ค่อยๆ3 2 1
นะ
อะไรอ่ะ
ตูดมือ อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะท่านอ่ะ เฮ้ยมีรองเท้าด้วยว่ะ นี่ตัวอะไร <laughs> กล่องมันพังเพราะพี่มารี่นั่นแหละใช่ไหมลูก <laughs> อุ้ยทำไมน้องโป๊เลยอ่ะ นี่คือตัวไหนวะเนี่ยทำไมน้องหน้าตาน่ากลัว
ตัวอะไร นี่เหรอ
อุ้ยตายน่ารัก อุ้ยตายอยากได้นี่ของเมา น่ารักตัวนี้ ฮะ เอ้ยแต่ทำไมน้องโป๊แบบสุดๆ
ก็นี่ไงชุดนี่ไงชุด
แล้วพี่เบนซ์ประกอบให้ชุดให้หน่อย
แมว
ไม่ได้ผมทำไม่เป็นเดี๋ยวหักกล่องก็พัง
มันเป็นแค่ผ้า
ไหนอ่ะ
เนี่ยผ้า แล้วก็รองเท้ากระเป๋า
ก็นั่นแหละ
แล้วก็ อะไรไม่รู้ นิ้วมั้งมือ
เฮ้ยทำไมมันเป็นมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้ล่ะเนี่ยโหผมต่อไม่ได้หรอก
มือเหรอ มันเปลี่ยนได้หลายอันไงเปลี่ยนได้หลายรูปร่าง มือมันอะ มือมันยกนิ้วกลาง
<laughs> พี่เบน อ้าว น้องบอกต้องใส่ชุดให้ด้วย เร็วใส่ชุดให้เลยนี่
เอาไปใส่ข้างนอก
นี่ใส่ตรงนี้นี่ของ เอาไปได้ไงล่ะ น้องบอกว่าแล้วตอนเห็นพร้อมหน้ากล่องใช่ไหมลูก อันนี้ให้โชว์ให้เขาดูหน่อย
มันอะไรอยู่หน้ามันเนี่ย
ที่ทำมัน ค่อยๆค่อยๆลงหน้ามันเป็นอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยพัง
ใจ
อุ้ยผมสวย
อ๋อมันถอดวิกได้
โอ้โห
เฮ้ยมันมีถ่านไหมเนี่ย ทำอะไรได้อะ
แป๊บนึง
มันมีถ่านอยู่บนหัว ไม่ถ่านหรือแม่เหล็กอ๋อแม่เหล็ก แม่เหล็กแม่เหล็กไม่ใช่ถ่าน
ยื่นเข้าไปหน่อย เดี๋ยวเดิน
อ๋อแม่เหล็ก ใส่ได้ไหมเนี่ย ใส่ไงอะ
นั่นน่ะสิกำลังให้พี่เบนทำให้เนี่ย
หัวถอดได้ปะเนี่ย
ถอดได้หรือเปล่านะพี่เบนอ่ะพี่เบนมานั่งเถอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยทำไมมันยืดได้อ่ะพี่เบนนั่งเถอะหนูว่าเดี๋ยวหนูว่าหนูถ้าหนูยืนจะทำพังมากกว่า เดี๋ยวให้พี่เบนนั่งดีกว่า อืม พี่เบนนั่งเลยนั่งก่อนเดี๋ยวหนูถ่ายให้
เอ๊ะ ทำไงอ่ะ อ๋อ รู้แล้ว มันฉีกหลังได้ไอ้สัส
อ๋อ
กูก็ลื้อตะเละเลย
อืม น้องบอกน่ารักจัง เอ้ยพี่เบนนั่งก่อนดิหนูจะได้ยืนเอานั่งลง
แล้วทำไมมือไม่นี่วะ
อืมใช่เอานี่ พี่เบนซ์พยายามอยู่แต่พี่เบนซ์มือเบากว่าหนูอ่ะ เปอร์เซ็นต์ของพังจะน้อยกว่า อืม น้องบอกอู้รู้หลาน่ารักจัง ใช่น้องบอกอู้รู้หลาน่ารักจัง อ๋อเราสามารถเปลี่ยนทรงผมได้ด้วยอ่ะ
มันอยู่ยังไงวะ เดี๋ยวคืออะไรเนี่ย
น่าจะเป็นรองถุงเท้ารองเท้าอ่ะ
แล้วเนี่ย
ถุงเท้า ดูหน้ากล่องน้อง
อันเนี้ยคืออะไร
ถุงเท้าน้อง
แล้วเนี่ย
ถุงเท้า
แค่ถุงเท้าอะไรเยอะแยะขนาด
ก็ถุงเท้าที่เท้ากับถุงเท้าที่ข้อเท้าไงอันนี้คือเหมือนถุงเท้าด้านบนนี่ถุงเท้าด้านล่าง
โอ้ครับ
เป็นชิ้นๆเลยอ่ะ <coughs> สุดหล่อกับตุ๊กตาคู่ใจของเขา แล้วก็
อ๋อวางไว้ลง
<laughs> พี่เบนเขาไม่ชอบใส่ถุงมือไง แต่ตัวขาวจั๊วเลยนะ ได้แขนขาวเลยอะ
ใช่เหรอวะ มันเหมือนมันให้เลือกถุงเท้าอ่ะ เลือกว่าจะเอาสีไหน
โอเคค่ะ
คนบ้าเลย
มันใส่ที่ข้อเท้าเป็นแบบเจ๋งๆไงแล้วที่เท้าอีกอันนึงเหมือนที่หนูเคยใส่แล้วพี่เบนซ์ด่าว่าไปถอดออกไปนั่นน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ที่มันจะใส่แค่ถึงของข้อเท้าอันนึงอะ แล้วพี่เบนซ์ด่าหนูอะอันนั้นอะของญี่ปุ่น ด่าว่ามึงไปถอดออกเลยนะนั่นน่ะปัญญาอ่อน อ่ะแล้วพี่เบนซ์ไม่ใส่คู่นั้นก่อน มันต้องไว้ตรงข้อเท้าอันนึงไง
ก็ใส่ตอนหลังก็ได้นี่
โอเค
จะยัดเข้าไปในเหี้ย
น่ารักนะ
มันใช่เหรอ
ใช่ค่ะแต่พี่เบนซ์ใส่ก่อนไง น้องบอกน่ารักค่ะเห็นงานแล้วแต่ละชิ้นดีจังเลยเขาบอกต้องแชร์ให้ทีมแหละ
กูว่าไม่ใช่นะ กูว่ามันไม่ใช่อะ
อ้าว พี่เบนซ์นั่งก่อนได้ไหมหนู
มันจะแน่นไป
ลองนั่งก่อนนี่น้องงง
นี่ใส่ขาวเต็มแล้ว
เดี๋ยวใส่รองเท้าไม่นี่ไงก็ดูที่หน้ากล่องสิคือน้องเขาใส่ถุงเท้าไว้ตรงนี้เห็นเบ้า เนี่ยเขาใส่ไว้ก่อน
ไม่แสดงว่าถุงเท้ามันมีไว้เปลี่ยนหลายอัน
ก็เขาต้องใส่ถุงเท้าล่างกับบนเดี๋ยวที่หนูเคยใส่แล้วโดนด่าจำได้ไหมที่มันเป็นสีฟ้าๆแล้วพี่เบนบอกมึงไปถอดออกเลยนะเหมือนเด็กปัญญาอ่อนนั่นน่ะ นี่ไงการ์ดมันก็เขียนอยู่เห็นเปล่า น้องบอกว่ากว่าจะได้แต่ละชิ้นใช่ไหมลูก
ใช่
อืมใช่ค่ะ
มันแน่นไปนะเว้ย ฮะ
ก็พี่เบนซ์มันติดถุงเท้าหรือเปล่าคะ ได้ไงได้แล้วเออสวยเลย
ให้งานหนึ่งอ่ะ
อ้าว นี่ไง ใช่มันใส่ยากนิดนึง นางบอกพี่แม่ก็แซวใช่ไหม น้องบอกว่า พี่แม่ไอ้กล่องของพี่มอลลี่อ่ะให้มาเล่นใช่ไหมให้มาประกอบใช่ไหม เออ <laughs> มันก็พอได้แล้วนะ ได้แล้ว สวยมีแค่นี้เหรอ
ต้องถามโอเค
แล้วหนูไม่เข้าใจมือเขาอะเนี่ยอ๋อสามารถเปลี่ยน
มันเปลี่ยนมือได้แต่มัน ต้องถอดเยอะอะ มันเป็นตะขออยู่ข้างใน แกะเลยครับ
แกะเลยค่ะ อุ้ยตายรองเท้ากุ๊กกิ๊ก <laughs> รองเท้ากุ๊กกิ๊ก รองเท้าน่ารัก ชอบรองเท้าที่สุดเลย แล้วก็มีกระเป๋าด้วยใบจิ๋วด้วย
เดี๋ยวก่อนมึงถือได้เหรอเอาแล้วไงถือไม่ได้
อ้าวถือไม่ได้แล้วทำไงอ่ะ
มันต้องเปลี่ยนมือ ถือไม่ได้
<laughs> น้องบอกใครเอาซ่อมแบบไว้ที่โคมไฟ <laughs> เห็นด้วยนะลูก ซ่อมอยู่นี่เลย
จบสะพาย
อ๋อสะพายน้องสะพาย
พายเอา
แล้วทำไมมือน้องเป็นอย่างนั้นน่ะ น้องไหวไหมอ่ะ เขาบอกจะเจ้าตั้งแต่เห็นที่แรกแค่ลูก น่าจะหล่นลงไปจากกล่องโอเคเรียบร้อยอ่ะขอบคุณค่ะ อ่ะ วางดีๆดิ
อ๋อถูกแล้วถูกแล้วนี่
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวค่อยอีกกล่องหนึ่งค่อยมาทำ
ไม่ประกอบแล้วพอแล้วอีก
ไม่ได้ ไม่ได้อ้าวแล้วอีกกล่องหนึ่งใครจะเป็นคนแกะ น้องบอกทำไมน้องแขนกลางอ่ะ ฮะ
สิ
เดี๋ยวพี่มอลลี่ขอดูอ่ะพี่มอลลี่งงๆเหมือนกัน เออน้องเหมือนน้องขยับตัวได้นะมันนั่งได้อะไรได้